คุณลักษณะสำคัญของปืนใหญ่ คือประสิทธิภาพในการสู้รบที่ยิงได้ในระยะไกล รูปลักษณ์ของปืนใหญ่บางกระบอกตกแต่งอย่างวิจิตร เกิดเป็นความงามพิเศษกว่ากระบอกอื่น ปืนใหญ่โบราณที่ยกย่องกันว่างดงามที่สุด ได้แก่ปืนใหญ่มารประไล หล่อขึ้นอย่างประณีตในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีหูระวิงเป็นห่วงสำหรับยกปืนสี่ห่วง ปากกระบอกปืนและบนกระบอกปืนสลักลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม ทั้งลายดอกไม้ ลายกนก ลายประจำยาม ลายกระจัง รูปอัปสราใบหน้าคล้ายเทวดาผสมผสานกัน รูชนวนมีฝาปิดเปิดตกแต่งเป็นรูปหนุมาน ท้ายลำกล้องเป็นรูปสังหรือก้นหอย ปืนใหญ่มารประไลจึงเป็นศาสตราวุธที่มีความสวยงามและลงตัวที่สุด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย